ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็แบบ เชี่ยตื่นเต้นนะเจอแบบโอ้โหตัวจริงด้วย โอ้โห โอ้ my god มือสั่น เดี๋ยวแบบ จะขอแบบ พี่แบบอยากสามด่านมาแต่พี่เขาแบบไม่รู้ดิโคตรตื่นเต้นนะครับทุกคน โอ้อยากประลองฝีมืออยู่นะมาได้ประลองละ อุ้ย โอ้โห โคตรตึงโคตรตึงไปเลยนะ อยากเจอพี่เขาแบบสามดาบอะไรเงี้ย โอ้โหแบบโอ้โหเล่นไม่ขึ้นเลยว่ะแบบโอ้โหเจอตัวจริงแล้วแบบมันใจสั่นนะครับทุกคนแบบทุกคนต้องเข้าใจผมด้วยนะถ้าเล่นไม่ขึ้นก็ขอโทษด้วยนะครับ คือแบบโอ้โห มันที่เจอตัวจริงแบบเข้าเซิร์ฟมาอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน มันมีใหญ่เกิน อ๋อ โคตรตึงอ่ะโคตรตึงโคตรตึงโคตรตึง เฮ้ย โอ้เล่นไม่ขึ้นจริงทุกคนมันตื่นเต้นอ่ะมันตื่นเต้นทุกคน เฮ้ย ตื่นเต้นจริง ผมยังไม่ได้ขออนุญาตพี่เขาทำคลิปเลยนะเดี๋ยวผมขอพีจบก่อนแล้วขออนุญาตเอาลงคลิปนะ คือแบบอุ้ย โคตรตื่นเต้นโอ้โห อยากเจอสามดาบจริงๆนะเนี่ย อุ้ยฝันแม่งเอ้ย โอ้โห สึนามิก็แรงสูงด้วยเป็นนึงนะ โหตื่นเต้นตื่นเต้นว่ะ ขออภัยในคำหยาบนะครับคือแบบ ตัวจริงด้วย จริงๆก็จะมาลากขึ้น10 ล้านนะแต่แบบ อุ้ย โอ้ยมือไม้สั่นหมดแล้วทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้นี่นะ <coughs> อยากแบบอยากขอให้พี่เขาเล่นสามดาบแต่ก็แบบ พี่เขาแบบไม่ยังไม่ตอบนะมันนะ เจอ Zombiegoopa จริงด้วยโอเค ก็ตึงใช้ได้นะครับเนี่ย ยัดกูฉาเลย เฮ้ยกดผิดเลยอ่ะ แย่ละแย่ละทุกคน ไปเลยคอมโบยัดเข้าบูชาซะหน่อย ชิไม่โดน โอ้โห โดนอยู่ดี โอ้เอาวะแป๊บนึงนะ อ๋อแฟนทีม เฮ้ยโดนเฉย ไม่มี skill อุ้ย ตึงๆไปตึงๆไปเพรสศึกเลยละกัน อุ้ยเกินพี่เขาเกินไปเก่งเกินเก่งเกิน เปิดเขียนเหรอเมื่อกี้พี่เขาเขียนค้างเหรอ แย่ละ โอเคงั้นสู้ซินมิไปเลยละกันยัดไปเลย หนีไหนก็หนีไม่ทันละ วู้เมื่อกี้ด้วยเล็กซินามิ โอเคจีจี สายปืนเหรอไม่รู้ เอาอีกแล้ว ไม่ขึ้นแล้วเว้ย
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep
อุ้ยกดไม่ ติด
Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
ก็เอาซี่ก็เอาซี่
Keep myself on track, keep my head up, staying strong. Always moving on. Feel I
อันติเขามาแล้วอันติพี่เขามาแล้ว
Push myself to be the best.
งัดด้วยไม่ขึ้นด้วย
Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams. Then you hit your teens, life ain't really what it seems.
โอเคต่อย
Find out what it means.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in,
งัดเลย ด้วยงัดเลยด้วย ไม่สนด้วยโคตรประมาทเลยตอนนี้
yeah.
อุ้ย ล้น <laughs> จะกด skill ไม่ติด
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label,
ต่อยไม่โดนเฮ้ย ไม่โดน skill ได้
oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely,
ไง มาแล้วสิ ulti มาแล้วสิ
but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah.
เด้อแป๊บ เด้ อ ขอโทษนะครับที่เล่น combo นี้
Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah.
ฮู้ย
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah.
เฮ้ยไม่
I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.
ตายโอ้โห เก๋าจริงๆไม่ใช่ละ เดี๋ยวรอสวน
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label,
ที่เขาเล่นสาย อะไรอะ
oh yeah, you know me,
อ๋อสายผล เนาะ
I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.
โอ้โหจีจีครับตาแรกเลย สามดาบสามเอ้ยอุ้ย ลิ้นพัน ผลทราย เขาไม่สตูปิด อะไรอะไม่เข้า อุ้ย เอ้าปืนก็แรงอันนี้ก็แรงแรงไปหมดเลย ฟัน <laughs> อุ้ย เรียบร้อยแน่เลยเนี่ย โอ้โหเกือบละ โอ้โหโอ้โหโอ้เกือบตายโอ้โห เฮ้ย ตอนมีโดนจับคือตายแน่ มาสิครับพี่ กดช้าไป หุยหุยหุยเกือบ โคตรตึงอ่ะโคตรตึง ปุ๊ วิ่งเข้าไปโดนเฉยเลย ตาย จีครับ เออ พี่ อะไรอ่ะด่าผมเฉยเลย ฮะ ว่าชิบหายทำทรง อ้าว เขาไม่ใช่คนไทยเหรออันนี้ไม่รู้นะแป๊บนึงนะ <coughs> เออเนาะ
You serious?
เนี่ยขอ triple อะไรนะ ดักเบดอะไรอย่างงี้ เฮ้ย PVP with True Yoru โอ้ยังตื่นเต้นไม่หายทุกคน แป๊บนะพี่เขาอยู่ไหนแล้ว <coughs> โอ้พี่เขาจะเปลี่ยนสายเพื่อผมหรือเปล่า ขอบคุณนะครับ เผื่อนะ <laughs> ตอนนี้ผมเหมือนผมเป็นเด็กกบเลยอะ มา จริงๆวันนี้ผมก็จะแบบมาหาล่านี่นะ เฮ้ยเปลี่ยนหรือเปล่า เฮ้ยเอาจริงดิพี่เขาครับถ้าจะพีพีจริงๆนะ เฮ้ย เอาจริง อ้าวสวัสดีครับ มาตอนแรกที่แบบก็ขอโทษเลยนะครับเพราะผมไม่รู้ว่าเขาเป็นคนไทยหรืออังกฤษนะ แล้วก็ต้องพิมพ์อังกฤษไปถึงเขาจะรู้เรื่อง โอเคในสุดก็พีกับสามดาบโยรุแบบหนำใจสักที มา ผมจะเอาชนะได้หรือเปล่าเออเมา อุ้ยเมาส์อันนี้จริง โอ้โห คอโบเกือบตายอ่ะโคตรแรงอะทุกคน อู้ อู้ โคตรเท่โคตรโหดด้วย เฮ้ยแพ้แบบโคตรเร็วเลยอ่ะโอ้ my god เอาแล้ว มาขอเกณฑ์ เฮ้ยตื่นเต้นขั้นสุด เอาว่ะ เจอจริงเฮ้ย โอเคหลบได้ เมาส์อย่าเพิ่งเป็นแบบอย่าเพิ่งสิ ได้เดี๋ยวป้าป่าซื้อทานใหม่ให้
ยืมเข้ามา
<laughs> ไม่ใช่ ตอนนี้ก็แบบพีกับยูทูบเบอร์อยู่ที่แบบใช้สามดาบอะไรเงี้ยยูรู้อ่ะโอ้โหโคตรตึง
เอ้ย ไอ้ไหนแน่นอนเลย
ไม่ใช่ เจออะเข้ามาแบบเจอเฉยเลย
คุย
คุยอยู่ฮะ
นอน
โนโนโนชื่อว่า Zombiegoopa มีสามดาบยูรุ โคตรตึงอ่ะ นี่ยัดขบูชาเลยเล่นสกปรกเล่นเหลี่ยม อุ้ย อู้ โหโคตรแรง โอ้โหเกือบละ อุ้ย ผมจะชนะแล้วเนี่ยทุกคน อู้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 โอ้โห เกือบตายว่ะทุกคน โอ้ภาพไม่ชัดภาพเบลอ หรือเธอไม่ชัดเจนเฮ้ย ไม่นะแป้นพิมพ์เฮ้ยทุกคน ฮันแน่ เป็นจริง มา โอ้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 โหเกือบ ถ้าตรงนี้เขาปล่อยขึ้นดาบมานี่ก็น่าจะ ตาย อุ้ย อุ้ย โอ้ ไอ้ดีเค โอ้ my god อะไรอะเมื่อกี้งง เสมอเฉย no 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 เอ้ย give back ไหม What back body เขียนผิดเลย เอ้ย back สิ back back เขียนอย่างนี้ K อยู่ไหนอะ ขอโทษจริงๆนะครับเมื่อกี้ขอโทษจริงๆนะครับว่าแบบมันไม่ได้ตั้งใจนะ คือแบบมันเสมอเฉยเลยอะยังไงก็ยังไม่รู้เลยเขาอยู่ไหนอะ โอ้ หายไปแล้ว เปิด หาคีย์ไว้ก็ดีแล้ว โอ้โอ้โอ้คอบูโคตรโหเลยเอื้อตูมตูม โอ้โหโคตรโหเลยว่ะ เสมอได้ไง ไม่เอาหรอ อ๋อเปลี่ยนหมัดเปลี่ยนดาบเปลี่ยนไม่รู้ วันนี้โชว์โง่ภาษาอังกฤษไปหลายคำมากเลยทุกคน <laughs> ติดตามมาเด็กเกาะบอเลยครับจังหวะนี้ โอ้อัดมา23 นาทีแล้วมา ไม่เป็นไรต่อ ไปไหนแล้วอะ เอาหายเลย โอเคอยู่นี่ <laughs> โอเคตาบอดจริงโอเค โอเค คลิปนี้ก็จะลงวันนี้เลยนะครับก็วันที่อัดก็วันที่28นะเดือน2ลงวันนี้เลย มา อ๋อ โอ้ ตึงขึ้นนะครับเนี่ยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน โอ้ ว้าวว้าวว้าวเกือบแล้ว มันจะล่าง่ายขึ้นหรือเปล่าวะถ้าจะมีสามดาบอยู่รู้อะอยากได้นะ ทุกคนต้องช่วยผมกด subscribe ถึง 1,000 ซับด้วย ผมจะเอาสามดาบไปรู้ให้ได้ อุ๊อุ๊ เล่นกากอะไรนี้คงไม่ได้หรอกมั้งเนี่ย โอ้โห โอ้ อะไรอะ ก็อยากจะดักซะหน่อย โอ้เอา กดเร็วเกินไม่ได้ อุ้ย เคนละลายหายไป2 ครั้งเลยเมื่อกี้นี้ อุ้ย เกือบ โอ้ โหโคตรแรงอะโคตรไกลอะ โอ้โห ว้าวว้าวว้าวแป๊บนึงนะ โอ้กดผิด ไม่เป็นไร รอบนี้โคตรตึง ฮาวไม่รู้ได้ไง โอ้ โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหแพ้จริงแพ้จริงแพ้จริง โอ้ มาสิไม่ยอมแพ้ใครหรอกครับ โอ้ปิงปิงปิง อู้ จีจี โอ้โหโคตรเลยครับทุกคน <laughs> ไป ไม่โดนหรอกครับพี่ ไม่โดนครับพี่ชาย จะแพ้แบบรวดเร็วไม่ได้นะเนี่ย อุ้ย โอ้โห ลัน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  เฮ้ยเฮือ ตายเลยทุกคน skill <laughs> ไม่อ้างครับอันนี้โง่เองอันนี้โง่เอง มาสิ โอ้ โห เพื่อนเพื่อนดูนี่นะเพื่อนดูนี่นะเห็นไหมสามดับเรียนรู้เห็นไหมเพื่อน ดู skill นะเดี๋ยวดู skill นะเพื่อน โอ้โห โคตรโกงอ่ะ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.
เห็นไหมโอ้โห
Never give up, never slow, till I finally prove it.
แต่ถ้าเปิด คินหลบก็หลบได้อยู่นะ
Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
อุ้ย
Never looking back, I'ma keep myself.
เอาโปเอา what the fuck ใครอ่ะ <laughs> what เฮ้ย4อยู่1 ล้านโปอ่ะ ไปต่อ <laughs> โคตร <laughs> มา โอ้โหโคตรไกลโอ้โห ขึ้นเลยขึ้นฟ้าเลยสกายแคมต้องการสิ่งนี้ ใช่ใช่ตรงนี้แบบโคตรเล็ก อุ้ยขึ้นฟ้าเลยครับสกายแคมยังเรียกพี่ โอ้โหกด เฮ้ยไม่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 เฮ้ยเกือบ เป็นยูรูโคตรอ่อนนะตรงเนี้ย อุ้ยอุ้ย เหมือนเจอแอดมินเลยอะ อุ้ย โดนเปล่าวะไม่โดน เขาเปิดปิดเคนเป็นอะ ตีไม่เข้าอะดูดไม่โดนด้วย เอื้อ <laughs> GG เอื้อตาย เอื้อดักเบดไม่เป็นไรรอรอบหน้า ตายดิคำรออะไรอ่ะ คลิปวันนี้ก็มีแค่นี้นะเอา แบบเจอจริงด้วย ไม่นึกว่าจะเจออะโลกช่างกลมเหลือเกิน นะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โคตรตื่นเต้นทุกคนบอกไปแค่นั้นแหละ